สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเรายังอยู่ในเรื่องของการใช้ยานะครับ ชั่วโมงที่แล้วที่เราเจอกันล่าสุดเราเรียนในเรื่องของยาไปแล้ว 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวทบทวนนิดนึงนะครับ ยาถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ใน ชีวิตปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่ายา สามารถบรรเทาอาการเจ็บป่วย และก็รักษาโรคได้นะครับ ถ้าเราใช้ถูกต้องถูกวิธี แต่ว่าถ้าเราใช้ยาไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธี ใช้ยาแบบผิดๆนะครับ จากที่จะเกิดประโยชน์แก่ร่างกายของเรา ก็อาจจะทำให้เกิดโทษได้อีกด้วยนะครับ มาดูนะครับ ยาหมายถึงอะไร ยาหมายถึง สารที่มีผลต่อสุขภาพและร่างกายของคนเรานะครับ สามารถใช้ป้องกันโรคและบรรเทาอาการเจ็บป่วย รักษาโรค นะอันนี้คือความหมายของยานะครับ นะนอกจาก ส่งเสริมสุขภาพแล้วยังทำให้ร่างกายของเรา มีภูมิต้านทานโรคและก็บรรเทาอาการเจ็บป่วยได้อีกด้วยนะครับ ฉะนั้น เราจะใช้ยาอย่างไรให้ถูกต้อง ใช้ยาอย่างไรให้ถูกประเภท และใช้ยาอย่างปลอดภัยได้อย่างไร เราจึงต้องเรียนในเรื่องของนี้ครับ มาดู ประเภทของยา ยาปัจจุบันนี้นะครับ เขาจะแบ่งออกเป็นประเภทนะ มียาปัจจุบันนี้มีอยู่หลายชนิด แต่ว่าจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ประเภทที่ 1 ยาแผนปัจจุบันนะครับ นะ คืออะไรครับ ยาแผนปัจจุบันก็เป็นยาแผนปัจจุบันที่ผลิต ในลักษณะต่างๆ ก็คือรักษาโรคในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ที่ผลิตในลักษณะไม่ว่าจะเป็นยาน้ำ ยาแคปซูล ยาเม็ด นะครับ หรือยาที่บรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่ ติดผนึกเอาไว้นะครับ จะระบุชื่อยาสรรพคุณและก็วิธีใช้วันหมดอายุอย่างชัดเจน นะครับ อย่างที่เราเรียนในเรื่องของการอ่านฉลากไปแล้วนะครับ นะ ต่อไปประเภทที่ 2 ยาแผนโบราณนะครับ ยาประเภทนี้จะเป็นยาประเภทที่ใช้รักษาโรคแผนโบราณนะครับ คนที่มียาชนิดนี้ต้องมีการขึ้นทะเบียน เป็นตำรับยาแผนโบราณอย่างถูกต้องด้วยนะครับ เช่น ยาหอม ยาเขียวหอม ยากวาดลิ้นเป็นต้นนะครับ ต่อไปประเภทที่ 3 ยาสามัญประจำบ้าน คืออะไรครับ ยาสามัญประจำบ้าน คือ ยาที่มีทั้งยาแผนโบราณและยาประเภทต่างๆอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นยาสามัญที่ ต้องมีติดเอาไว้ที่บ้าน หรือโรงเรียนหรือสำนักงานต่างๆนะครับ เป็นยา รักษาโรคพื้นฐาน เป็นยาบรรเทาอาการเจ็บป่วย ยาล้างแผล ยาพารา ยาแก้ปวด ยาดม ยาหอม ยาหม่องนะประเภทนี้นะครับเขาเรียกว่ายาแผนโบราณต่อไปประเภทที่ 4 ยาอันตรายนะครับ ส่วนใหญ่เป็นยาที่ใช้รักษาโรคปัจจุบัน นะครับ มีทั้งแบบขวดหรือแบบที่ใส่ขวดหรือใส่ ซองหรือประเภทต่างๆนะครับ ถ้าประเภทนี้ยาอันตรายนี้นะครับ เขาจะเขียนติดซองว่ายาอันตราย นะครับ ใช้ได้ตอนไหนครับ อันนี้ยาประเภทนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะ จะให้กินจะให้รับประทานต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอของคุณพยาบาลหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ต่อไปประเภทที่ 5 ยาสมุนไพรนะครับ เป็นยาที่ได้รับจากพืช พืชก็คืออาจจะเป็น หญ้าต้นไม้รากต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นดอกเป็นผลเป็นแก่น นะครับ หรืออาจจะได้จากสัตว์ หรือแร่ธาตุต่างๆจากธรรมชาติ เช่นว่านหางจระเข้ใบมะขามป้อม นะอันนี้คือได้จากพืชได้จาก หญ้าได้จากต้นไม้ ต่อไปยาที่ได้จากสัตว์ เช่น ดีหมี ยาที่ได้จากแร่ธาตุเช่น ดินประซิวกำมะถันเป็นต้น อันนี้คือประเภทของยานะครับ สรุปก็คือยา จะแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ประเภทที่ 1 คือยาแผนปัจจุบันนะครับ ประเภทที่ 2 ยาแผนโบราณ ประเภทที่ 3 ยาสามัญประจำบ้าน ประเภทที่ 4 ยาอันตราย ประเภทที่ 5 ยาสมุนไพร ซึ่งแต่ละประเภทนะครับ ซึ่งใครจะใช้รักษาหรือบรรเทาอาการต่างๆ ขึ้นอยู่กับลักษณะอาการของเรา ขึ้นอยู่กับผู้เชี่ยวชาญ ขึ้นอยู่กับคุณหมอ หรือขึ้นอยู่กับผู้ปกครองของเราว่าจะดูแลหรือรักษาหรือบรรเทาอาการเจ็บป่วยของเราในลักษณะอย่างไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เขานิยมกันก็จะรักษาโดยใช้ยาแผนปัจจุบันนะครับ ยาแผนปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกอีกว่ายาแผนปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มนะครับ นะประเภทที่ 1 คือ ยาในรูปแบบของแข็งนะครับ เช่นยา เม็ด ยาน้ำ ยาแคปซูล ยาผง ยาเหน็บนะครับ ต่อไป รูปแบบของเหลว เช่นยาที่ใช้ในการกิน การทาน นะครับ ยาน้ำต่างๆ ต่อไปยาประเภทกึ่งของแข็ง เช่น ครีม ครีมนวด นะ ครีมยาหม่อง ยาทาถู เจล แอลกอฮอล์ต่างๆ หรือยาในรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการพ่น การสูดดม การปล่อยไอน้ำต่างๆนะครับ อันนี้คือยาแผนปัจจุบันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็มาสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำงาน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ